بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد พี่น้องผู้ร่วมละหมาดยุมอะห์ทุกท่านครับ เราทั้งหลายพึงดำรงอยู่บนความยำเกรงความตักวา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺ ทรงสั่งใช้และห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งห้าม อัลฮัมดุลิลลาห์ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ อัลลอฮ์ได้ให้เรานั้น มีชีวิตอยู่ในช่วงของ สิบวันแรก ในเดือนซุลฮิจญะห์ ซึ่ง เป็นวันที่ประเสริฐ เป็นวันที่ดีที่สุด เป็นวันที่อามันอิบาดะห์จะถูกตอบรับ อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เราต้องมาทบทวนตัวของพวกเรา ว่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งซุลฮิจญะห์ที่ผ่านมา จนถึงวันนี้วันที่สิบ แล้ว อามันอิบาดะห์ในแต่ละวันที่เรากระทำไป เราทำได้มากขนาดไหน นอกจากการถือศีลอด ในวันอาราฟะห์เมื่อวานที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เรามีโอกาสได้บริจาคไหมเรามีโอกาสได้ซิกรุลลอฮ์กับอัลลอฮ์อย่างจริงจังไหม นี่เป็นสิ่งที่เราต้องมาทบทวนกัน พี่น้องผู้ ร่วมละหมาดยุมอะห์ทุกท่านครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับมุสลิมสำหรับคน เป็นผู้นำ ที่ต้องย้ำเตือนตัวเองและ คนในครอบครัวของเรา ที่จะให้คนในครอบครัวของพวกเรานั้นปลอดภัยจากการลงโทษในวันอาคิเราะห์ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตรัสไว้ว่า ยาอัยยูฮัลลซีน ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอันฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย เจ้าจงคุ้มครองตัวของพวกเจ้าและครอบครัวของพวกเจ้า ให้พ้นจากไฟนรก พี่น้องผู้ร่วมละหมาดทุกท่านครับ สำคัญ กับตัวของพวกเรา ในฐานะที่เราเป็นมุสลิม ในฐานะที่เราเป็น สุภาพบุรุษเป็นผู้นำครอบครัว ที่เราต้อง ย้ำเตือนตัวของพวกเราและคนในครอบครัวของพวกเรา ให้ปลอดภัยจากการลงโทษในวันอาคิเราะห์ให้ได้การตักเตือนในที่นี้ก็หมายถึง การสอนให้คนในบ้านของเรานั้น มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ มีความสำรวมตนต่ออัลลอฮ์ มีการระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาไม่ให้เผลอไปทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงสั่งห้าม พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ วันนี้ คนในครอบครัวของพวกเรา ถือเป็นเรื่องที่สำคัญ เราอย่ามองข้ามว่าต้องไป ดูแลคนรอบๆก่อน เพราะวันนี้เราจะเห็นได้ว่าคนในครอบครัวของพวกเราเนี่ย บางครอบครัว อาจจะมีทั้งคนที่เข้าใจเรื่องราวของศาสนาและบางคนนั้นอาจจะไม่เข้าใจเรื่องราวของศาสนา จึงเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดที่ผู้นำครอบครัว โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นสามี ก็ต้อง ดูแลเอารู้เอาชี้เรื่องราวเหล่านี้ เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันของ บ้านเราในชุมชนของพวกเรา ในสังคมมุสลิมของพวกเรา จะเกิดความ สิ่งที่ ผิดหลักต่อศาสนามากมาย โดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งเสพติด พี่น้องผู้ร่วมละหมาดยูมาทุกท่านครับ หลายๆครั้งที่ผมจะคุตบะห์อาจจะ ไม่ได้ลงลึกในเรื่องของอากีดะห์ แต่จะลงลึกไปในเรื่องของสังคมมากกว่า อันเนื่องมาจากว่าถ้าเราดูแลสังคมไม่ดีเนี่ยอย่างอื่นมันก็ตามมายากเหมือนกัน ถ้าวันนี้เราคุมเรื่องของคนในครอบครัวเราได้เราสามารถที่จะสอนเขาได้บอกเขาได้อะไรถูกอะไรผิดเนี่ยเดี๋ยวเรื่องอื่นๆมันก็จะตามมา พี่น้องผู้ร่วมละหมาดยูมะห์ทุกท่านครับ สำคัญอย่างยิ่งที่ เราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ เรานั้นทุกคนนั้นไม่นานก็ต้องจากกัน จากไป สู่อีกโลกหนึ่งในกูโบส ต่อก่อนที่เราจะจากไปเนี่ยเราทำหน้าที่ของการเป็นผู้นำครอบครัวดีหรือยัง พี่น้องครับ ถ้าเราได้ติดตามข่าวสารใน เฟซบุ๊ก ถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ย เราอาจจะไม่เคยเห็นข่าวสารที่ มันดังขนาดนี้โดยเฉพาะเรื่องราวของศาสนา โดยเฉพาะเรื่องที่ใกล้ตัวกันเป็นกระแสดราม่ากัน ในเรื่องของการออกอีก ที่ไม่ตรงกัน พี่น้องครับ พี่น้องจะภูมิใจไหมครับถ้าวันนี้คนในครอบครัวของเรา ออกอีกคนละวัน สิ่งที่สำคัญที่สุด วันนี้ คนในฐานะที่เป็นผู้นำครอบครัวเนี่ยต้องนำเรื่องราวของศาสนา ต้องนำเรื่องสิ่งที่ถูกต้องมาบอกกับพี่น้องของเรา เอาความเป็น อุมมะห์วาฮิดะห์มาเกิดขึ้นในครอบครัวของเราให้ได้ เราจะไม่ไปคนละทางสองทางเราจะไม่บอกว่าคนนี้ผิดเราจะไม่บอกว่าคนนี้ถูกแต่เราจะนำสิ่งที่ถูกต้อง และที่ดีที่สุดมานำเสนอคนในครอบครัวของเรา พี่น้องผู้ร่วมละหมาดยูมาทุกท่านครับ ครอบครัวคนที่เป็นผู้นำครอบครัวเนี่ย ต้อง เรียนรู้เรื่องราวของศาสนาให้มากๆเมื่อเรียนรู้แล้วฟังแล้ว เข้าใจแล้ว ก็ต้องนำมาเผยแผ่คนในครอบครัวของเรา วันนี้ เราบอกว่าเราเป็นคนที่ยึดตามซุนนะห์ของท่านนบีเราบอกว่าเราอยู่ในกลุ่มของอาลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ เราเคยสำรวจตัวของพวกเราคนในครอบครัวของพวกเราไหมว่าสิ่งที่เราบอกไปเนี่ย เราเป็นซุนนะห์ที่ดีแล้วหรือยัง ในฐานะที่เราเป็นผู้นำครอบครัวเราเคยตรวจสอบคนในครอบครัวของเราไหมว่าคำพูดการกระทำของคนในครอบครัวของพวกเรา ล้วนแล้วเป็นซุนนะห์หรือเปล่า การแต่งกายของคนในครอบครัวของเราถูกต้องตามหลักการของศาสนาหรือเปล่า การใช้ชีวิต การมีมารยาทเกิดขึ้นคนในครอบครัวของเราและหรือยัง พี่น้องผู้ร่วมละหมาดยูมอะห์ทุกท่านครับ ในปัจจุบันนี้การเรียนรู้ เรื่องราวของศาสนา สามารถที่จะเรียนรู้ได้หลายช่องทาง สามารถที่ค้นคว้าเองได้ สามารถที่จะสืบค้นเองได้หรือฟังจากสื่อออนไลน์ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่น้องต้องระมัดระวังที่สุด ให้มากที่สุดนั่นก็คือ เราฟังใครบรรยายก็แล้วแต่หรือเรียนรู้จากสื่ออะไรก็แล้วแต่เราต้องมาวิเคราะห์พิจารณาให้ดีที่สุด เราจะไม่ฟังเอามันอย่างเดียว เพราะ หลายๆครั้งที่เกิดขึ้นพอสังคมเรามีการจัดงานบรรยาย เราไปฟังบรรยายกันโต๊ะครูเปิดประเด็นหัวข้อบรรยายมาเนี่ยบางทีชวนให้คนในครอบครัวทะเลาะกัน เราต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้มากๆฉะนั้นอย่างยิ่งหน้าที่ที่สำคัญที่สุดก็คือคนในครอบครัวผู้นำครอบครัวของเราเนี่ยต้องเข้าใจแก่นแท้ของศาสนาอย่างแท้จริง ไม่ได้เข้าใจแค่บางเรื่องแล้วก็ไปคุยเปล่าๆบางครั้งสิ่งที่เราได้รับมานั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ได้ พี่น้องผู้ร่วมละหมาดยุมะทุกท่านครับ เราที่นั่งอยู่ตรงนี้หลายคนมีฐานะเป็นพ่อคนแล้ว เราก็ต้องทดสอบลูกของเรา ให้มากๆวันนี้ลูกของเราใช้ชีวิตเติบโตมาเป็นอย่างไรบ้าง ใช้ชีวิต บนหลักการของอัลอิสลามหรือเปล่า เอาอัลกุรอานเป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิตหรือเปล่า เอาซุนนะห์ของท่านนบีเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตหรือเปล่าหรือวันนี้ลูกของเราดำเนินชีวิตด้วย อารมณ์นัฟซูหรือกระแสสังคมที่มันจะพาให้ลูกของเรานั้นหลงไหลกับดุนยาจนลืมอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ ร่วมละหมาดยุมาทุกท่านครับ ถ้าวันนี้เราดูแลคนในครอบครัวของเราดีเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าวันที่เราจากไป วันที่เราไปอยู่ในกูโบสลูกของเราก็คงไม่ทิ้งเรา ไม่ลืมดุอาให้กับเราไม่ทำซอดาเกาะห์มาถึงเรา นะครับฉะนั้น เราต้องปลูกฝังลูกของเรา ให้เป็นคนดี อยู่บนหลักการของศาสนาอิสลามให้ได้อยู่บนกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีให้ได้ พี่น้องผู้ ศรัทธาทุกท่านครับ เราได้รับอามานะห์ ให้มาดูแลคนในครอบครัวของเรา จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป เราอย่าคิดว่าลูกของเราภรรยาของเรา เคยเรียนศาสนามาแล้ว เขาเขาก็น่าจะเข้าใจศาสนาแต่บางครั้งเขาอาจจะเผลอไปทำในสิ่งที่ผิดพลาดในหลักการของศาสนาแต่ในฐานะที่เราเป็นผู้นำเราเป็นสามีเราเป็นพ่อเราก็ต้องย้ำเตือนกันอยู่ตลอดเวลา ดังที่หะดีษได้บอกว่าอัดดีนุนนะซีฮะห์ศาสนาคือการตักเตือนซึ่งกันและกัน พี่น้องผู้ร่วมละหมาดยุมอะห์ทุกท่านครับ เราจะภูมิใจไหม เมื่อวันที่เราจากไปแล้ว ลูกของเราไม่สามารถนำละหมาดให้กับเราได้ เราจะภูมิใจไหมเมื่อเราจากไปแล้วลูกของเราไม่สามารถ ดุอาให้กับเราได้ เพราะสิ่งที่สำคัญสิ่งที่จะติดตัวของพวกเราไปในวันข้างหน้านั่นก็คือการบริจาคที่ถาวรความรู้ซึ่งที่ยังประโยชน์ลูกที่ดีลูกที่ซอและขอดุอาให้กับเรา ฉะนั้นหน้าที่ของเราเราต้องตรวจสอบตัวของตัวเราเองและก็คนของคนในครอบครัวของเราให้มากๆอย่าปล่อยว่าเขาโตไปแล้วเขาน่าจะเรียนรู้เองเพราะในปัจจุบันนี้สิ่งที่ผมเจอมากับที่โรงเรียน พ่อแม่หลายคนมักจะบอกว่าก็ลูกมันโตแล้วก็ปล่อยให้มันเรียนรู้กันเองมันเป็นเรื่องของเด็กมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อย่าเข้าไปยุ่งแต่หารู้ไหมนั่นอาจจะเป็นตัวเป็นเชื้อเพลิงที่จะเผาเราในวันอาคิเราะห์ได้ อยากจะย้ำเตือนกับพวกเรานะครับว่าดังที่อัลลอฮ์ได้บอกในอัลกุรอานว่าวะบุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอา วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานา สู่เจ้าทั้งหลายจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ และ จงอย่าตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์และจงทำดีต่อบิดามารดา พี่น้องผู้ร่วมละหมาด ยุมอะห์ทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ที่วันนี้อัลลอฮ์ให้เราได้ใช้ชีวิต มาอยู่ถึงวันนี้เวลานี้หน้าที่ของเรา เราก็ต้องทบทวนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าอามันอิบาดะห์ที่เราทำไปนั้น เราเคยประเมินกับตัวเองไหมว่าเราน่าจะได้คะแนนสักกี่คะแนน วันนี้เราอาจจะยังไม่เห็น ผลที่เราทำไปในแต่ละวันในแต่ละอิบาดะห์ แต่เราก็สามารถที่จะประเมินตัวเองได้ประเมินคุณภาพที่เราทำได้ ว่าตั้งแต่เราตักบีรต้นอิหรอมในเรื่องของการละหมาดจนเราให้สลามเนี่ย เราทำไปมากน้อย ทำด้วยความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อยู่กับอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าหรือตักบีรต้นอิหรอมไปสักพักนึกเรื่องอะไรต่ออะไรมากมาย จนทำให้การละหมาดของเรานั้นไม่สมบูรณ์ พี่น้องครับ สำคัญอย่างยิ่งถ้าเราไม่มีการตรวจสอบตัวเอง เราไม่มีการตรวจสอบคนในครอบครัวของเราเนี่ยครอบครัวของเราจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เลย นะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ร่วมละหมาดยุมมะห์ทุกท่านครับก็อยากจะฝากกับพี่น้อง ในคุตบะห์ สั้นๆนะครับว่าเราต้องตรวจสอบตัวเองตรวจสอบคนในครอบครัวของเรานะครับว่าวันนี้ คนในครอบครัวของเรานั้นอยู่บนหลักการของศาสนาได้มากขนาดไหน นะครับ ร็อบบานาซอลัมนาอันฟุซะนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิดีน ร็อบบานาตะกับบัลมินนา อินนะกะอันตัสซามีอุลอาลีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรอนกะมาอะมัด อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิมุฮัมมัด บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอินนาอะฏอยนากัลเกาซัร ฟะศ็อลลิร็อบบิกะวัลฮัรอินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัร ร็อบบะนา อาตินามินละดุนกะเราะห์มะฮ์วะฮิยะนามินอัมรินารอชดา ซะมิอ์นาวะอะฏอฮ์นากุฟรอนะกะร็อบบะนาวะอิลัยกัลมะซีร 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 ร็อบบะนาอาตินา ฟิดดุนยาฮัสนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะฮ์วะกีนาอาซาบันนาร วะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะอะกีมุสศอลาห์